คุณ
เออโทรศัพท์อยู่ไหนวะ
คุณจ้าคุณจ้าจ๋าปีนี้จะได้ฝึกงาน
วางอยู่ไหน นี่ไงนี่ไงโทรศัพท์มดมาเลย
ที่ได้ฝึกงานเลื่อนขั้นไหมไหมเขามาจังไหน
แล้วสีใดแบบงานเลื่อนขั้นหรือเปล่า
อ๋อจะได้มีโอกาสเลื่อนขั้นไหมหร่อ
ใช ใน อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออาจจะไม่ได้ค่ะเป็นอุปสรรค
อุ้ย
น่าจะโดนใคร
อาจจะยากหน่อย
น่าจะโดนใครบล็อกกันซีนไว้แน่เลย
วิใคร
ไม่รู้
แรงมากแม่
อืมคุณคุณจ้าจ๋าเขาน่าจะรู้อยู่นะ
มึง เอาของมดมาน่ะ
นี่นี่
ในในเอาของเออ
เอาของมดมามันจะได้ดูเธอก็จะได้ดูงานเธอด้วย
เนี่ยเออเออ
คุณอ้ำเหรอคุณอ้ำจะได้โชคก้อนใหญ่ไหมเหรอ
เออเออ เออ
โอ้ไม่น่าจะได้หรอก
ลำบาก คุณอ้ำลำบาก
ไม่น่าจะได้หรอกไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนคุณอ้ำ
เออ
คุณไมเม จะถูกรางวัลที่หนึ่งไหม
บ่ถือกูบ่เปิดไผ่กูกับบ่บ่ถือ กูบ่เปิด บ่ถือ กูบอกเลยว่าบ่ถือ มา
คุณนาตยาคุณนาตยา
บ่ถือ
ธุรกิจที่จะทำจะปังไหมธุรกิจ
ไหนขอดูหน้าคุณยัตยาก่อน
มึงก็เปิดของมึงนี่ตอนนี้นี่
เอาหรอ
นี่นี่ดูธุรกิจที่ทำจะปังไหม
คุณนาตยาทำธุรกิจจะปังไหมหรอ
เอาอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเข้ามาอุ้ยอ้าย
ปัง
อุ้ยอ้าย
แต่คุณแต่ธุรกิจคุณต้องแบบ ปรับปรับ ปรับจูนมากกว่านี้
อ่าอุ้ยอ้ายสวัสดีค่ะเห็นอุ้ยอ้ายมาแบบแบบใช่ไหม เห็นอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายกำลังดูดวงกันอยู่ดิ
คุณก้อยคุณก้อยคุณก้อยอะไรอ่ะก้อยสังเหรอหรือก้อยอะไรดูให้หน่อยค่ะจะได้รถไหมปีใหม่คุณก้อย
ว่าเราจะได้ผู้บ่าวบ่อุ้ยอ้าย ไปปิดคลินิกซะเด้อ มาเดี๋ยวสิซื้อ
ไม่ได้หรอก คุณก้อยนะซิบ่ได้ดอก คุณก้อยนะซิบ่ได้ดอก น่าสิได้ช่วง กายสามเดือนนี้ไปตั้งได้รับรถ คุณก้อยบ่ได้ดอก อย่าฝ่าเอามันบ่เลิศ
มันบ่เลิศมันบ่ใช่เนาะ
มันมันบ่มันบ่ใช่มันบ่ใช่
อ่ามันบ่ใช่มันบ่ใช่
โอ๊ย
คุณนุชคุณนุชค้าขายจะปังไหม คุณนุชขายยังล่ะ
พี่พี่แก้วจะมีแฟนไหมอุ้ยไอ้ถามอุ้ยไอ้ถามจะมีแฟนไหม
อุ้ยอาย
อุ้ยไอ้
ให้พี่พูดไหม
เอามึงดีนะเดี๋ยวกูพาไปเจออุ้ยไอ้นะ
พี่เปิดแล้ว
เออเริ่มเลย
จะได้
ตอนไหน
จะมีแฟน
ตอนไหน
จะมีแฟน
เอ๊ะคุณอะไรนะเมื่อกี้คุณนุชเหรอกูลืมเลยกูลืมเลยกูว่าหอดผู้ใดนี่ กูว่าหอดคุณนุชใช่ไหม
คุณนุชคุณนุชเป็นหยังคุณนุชเป็นหยัง
พี่นุชค้าขายจะปังไหมใช่ไหม
อ่า
พี่นุชค้าขายพี่นุชจะปังแต่พี่นุชจะมีทางต้องเลือก
เออ
ว่าพี่นุชนุชจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งในตอนนี้
เออดูให้อุ้ยอ้ายดิ
เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งอุ้ยอ้ายมาเร็วๆอุ้ยอ้ายมาเร็วๆ
เออเชิญอุ้ยอ้าย อุ้ยอ้าย อุ้ยอ้ายคือเพื่อนพี่อ่ะ
ดูให้อุ้ยอ้ายหน่อยพี่แก้วจะมีแฟนไหม
เพื่อนพี่อ่ะเป็นเจ้าของคลินิกนะแต่มันมาดูดวงอีหยังบูดูตอนเนี้ย วันนี้มันปิดคลินิกมาหาพี่เลยเชิญอุ้ยอ้ายไปแล้วไม่ไม่รู้อุ้ยอ้ายจะรับหรือเปล่า
ฝันว่าบีเคอยากฟังไพ่ของคุณลูกแก้วค่ะ เขาเปิดแล้วค่ะเขาเปิดเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
เขาเปิดเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
เขาเปิดจนไพ่หมดสำลักอะค่ะ
การงานจะราบรื่นไหม ไม่ราบรื่นค่ะ มีอุปสรรค อาจจะต้องได้เดินทางไปไหนทักที่หนึ่งไม่งั้นก็โดนย้ายงาน
คุณมิวคุณมิว คุณมิวถามว่าพรุ่ง
แม่มองอะไร
จริงๆ
นี้กินข้าวกับอะไร คุณมิวบอกคุณมิวหน่อยพรุ่งนี้คุณมิวได้กินข้าวกับอะไร
ไม่แต่คนหัว
ปนปลาแดก หมกคั่ว ต้มอึ่ง แกงหน่อไม้ใส่บักเขียเคีย
อ่า
ผัดผักบุ้ง
อ่า
ผัดถั่วงอก
อ่า
บอสลูกแก้วกับบอสบิ๊กจะได้เปิดตัวไหมปีใหม่
โอ๊ย
เอยปีนี้แม่หมอทายให้หน่อยค่ะ
โอ๊ย
เปิด
อย่าไปหา
เปิดตัว
มันก็บอกไปเนาะ
เปิดตัว
บอกไปหมอหมอปลอมบ่นี่
คุณแพรพลอยคุณแพรพลอย
หมอดูตีเดา
ธุรกิจจะดีขึ้นไหมคะ คุณแพรพลอย
คุณแพรพลอยทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ธุรกิจดีขึ้นไหม
เบเกอรี่หรือเปล่า เพราะคุณแพรพลอยเบเกอรี่
ธุรกิจจะดีขึ้นไหมหรอ
ใช่
อืม
ดีขึ้นแต่คุณแพรพลอยต้องทุ่มเทมากกว่านี้
ใช่
ต้องทุ่มเทมากกว่านี้
มือแรก มือแรกจะได้กินข้าวกับอีหยัง
มีโอกาสจะได้ขึ้นเงินเดือนไหมคะ
อ่ะคุณอะไร
คุณอะไร คันเป็นข้าราชการนะมันขึ้นอยู่แล้ว มันขึ้นอยู่แล้วบ่ต้องมาถาม
เออ
บ่ต้องมาถามจะประเมินงานให้ผ่านก่อน
เออ
โอ้ว่ะ สิมาเบิ่งหยังเดี๋ยวนี้ ดูการ หนูจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
มึงหรือเปล่า มึงหรือเปล่า
หนูจะ หนูจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
หนูไหนหนูนั่นหรือหนูนี่
หนูก็สิเป็นผู้ชายตัว หรือหนูสิได้เป็นผู้หญิง
คุณกิ๊ก คุณกิ๊กบอกว่าเอาเอาไพ่ไปทิ้งค่ะ เปิดมาผสมหวังจะขัน
<laughs> มีโอกาสจะถูกหวยไหมคะ อุ๊ย มีโอกาสค่ะ ขายบ้าน ขายคุณอ้ำ คุณอ้ำเธอถามฉันสองรอบแล้ว เธอส่งอันของขวัญให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะเปิดให้
เออเออ
ฉัน เธอส่งมา เธอส่งกุหลาบมาให้ฉันคุณอ้ำ
โอ๊ยเจ็บคอ ว่าสิพักคอ
คุณทัพทิมดูการงานการเงินให้หน่อยค่ะ คุณทัพทิม
คุณทัพทิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่องฉันก็สิมาไอ้
คุณทัพทิมการงานอย่างเดียว
เบิ้งดวงบัดนี้
เอาการงานอย่างเดียวเนาะ เอาการงานอย่างเดียวคุณทัพทิม
อ่าการงาน การงานมีผล มี การงานจะดีค่ะ ต้องใช้ประสบการณ์ มี อัพเงินเดือนได้นะจากบริษัทอื่น เพราะว่าสามารถที่จะแบบไปบริษัทใหม่เราได้เงินเดือนเยอะกว่าเดิม หรือถ้าเกิดว่ามีธุรกิจแล้ว ลองทำธุรกิจใหม่เพิ่มจะปังกว่าเดิม
เว้ยเลิศ
คุณทัพทิม เฮ้ยคุณทัพทิมไพ่เลิศมากเลยเมื่อกี้
หรอ
อืม
คุณทัพทิมส่งของขวัญเลยทั้งนั้นน่ะ ให้แม่หมอให้
<laughs>
แต่แต่ให้แม่หมอคือเข้าแม่แก้วนะ
เออ เข้าไม่แก้ว คุณอะไรนะ คุณอะไรเนี่ย
คุณอ้ำคุณอ้ำขายบ้านสำเร็จไหมคะ คุณอ้ำ
คุณอ้ำ
คุณอ้ำหรือคุณอุ้มก็ไม่แน่ใจเปียวไม่แน่ใจ
สำเร็จ
ว้าว
ทำยังไงก็สำเร็จ
บาสไพ่ก็
อ้
ขายบ้านได้เด้อ
สวย
า
อุ้ยคุณอ้ำไพ่สวยมากแม
ว
คุณ คุณโบวี่
่
เธอเหมาเบิดแผงเลยโบวี่
เออมาบทแพงเลยโบบี้
จะมีวันนี้จะได้ตังค์ไหม แม่มึงดิได้ตังค์จากหยังล่ะ ส่งอยู่ ส่งอยู่ญี่ปุ่นพะนะ แม่มึงดิจังแท้ โอ้ยถามอีหยังก็เป็นตาสแตกเนี่ยสูคำถามว่าเป็นตาสแตกกูก็สิเบิ้งบ่ได้ดอกสู มึงเป็นบ้าจิ เพื่อนหนูจะชอบคนหัวโล้นเลิกชอบคนหัวโล้นไหมคะ ไม่เลิกค่ะ เพื่อนหนูชอบคนหัวโล้นค่ะ อย่ามาหมักแครอทเด้อ ห้ามชอบแครอทนะ
กูไม่ไหว
พ่อหมอน่ารักไลค์กับบอสแก้วทุกวันนะ เพราะทายถูกใจและแม่น แต่ต้องถูกใจ เอฟ ซี ด้วยนะ
แฟนแฟนประกาศขายบ้านจะขายบ้านได้ในปีนี้ไหมคะ
อืม
อืม เขาบอกให้ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ แต่ไม่รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ลองดูว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
ตัวเองนับถือไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตัวเองเคารพบูชาไหม ลองไปขอดูนะคะ ไม่ก็ขอพระพิฆเนศดูก่อน เพราะว่าพระพิฆเนศแบบขึ้นเลยอะ
จริงเหรอ
เออ ต้องลองขอพระพิฆเนศดูคนนะ คนที่เขาจะขายบ้านเมื่อกี้
อืม
อืม มีเกณฑ์จะได้ไปต่างประเทศไหมหรอ ได้ไปค่ะ
ไป
สำเร็จ
ว้าว
อย่าไปหาอันไปอัน โคตรหรอโคตรที่อันติดอันตอมอกตอมอเด้อ
ท่านว่าได้ไปแล้วเนาะ
งั้น
เพื่อน
งั้นดูให้กูดีว่าจะติดต่อมอไหม
ติดค่ะกูบอกเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ติดค่ะ
อะไรนะจะเสี่ยงดวงเฮงเฮงไหมคะ โอ้ยคุณพี่ การงานจะ โอ้ย คุณจ้าจ๋าแล้วปีหกแปดจะได้บรรจุงานไหมคะ อืม จะได้บรรจุค่ะ
เลิศจังเลย
เปิดรับสิ่งใหม่นะ
ขอคำถามแต่อยากหัวหน่อยค่ะทุกคน
อืม ขอคำถามแต่อยากหัวหน่อยค่ะ อย่าเอาจริงจังมาก
จะเสี่ยงดวงวันนี้จะได้เฮงๆไหมคะคุณแคนดี้
คุณแค่นี้อันเล่นหวยละเล่นเลขแล้วด้วยนี่
เออแล้วเสียง
แล้วเล่นเลขแล้วแมนบอ
แมน
ช่วยดูให้หน่อยค่ะจะมีโอกาส
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันนี่ละช่องฉันมันเนี่ยมันนี่ละช่องฉันไปแท้ๆ
จะมีจะมีคู่ไหมคะ มีค่ะ เพราะว่าคุณจะไปสะกดใจสักคนใดคนหนึ่งค่ะ
เบ
เบยไพ่ล่ะ
ย
ขอสามตัวตรงหน่อยค่ะพนาโอ้คันกูหูกูบอบอกคือดอก แพรพลอยคุณเบเกอรี่ แพรพลอยเบเกอรี่ พี่ส่งของส่งของขวัญอยู่ประเทศญี่ปุ่นไม่ได้โอเคค่ะงั้นโอนเงินมา รู้ทันเขาเนาะ
คุณหมิวช่วยดูให้หน่อยค่ะ มีโอกาสจะมีคู่ไหมชาตินี้
ดูไปแล้ว บอกว่ามี
เอาเหรอ อ๋อโอเค
เขาจะไปสะกดใจคน
อืม
อยากซื้อที่ภายในปีนี้จะได้ไหมคะคุณปรยา
กูเปิดให้เอง
ไม่ได้ค่ะ แล้วเป็นอะไรคิดคิดแต่เรื่องที่ คิดแต่เรื่องที่คิดแต่เรื่องทาง อย่าคิดแต่เรื่องที่เรื่องทางบ่อยขนาดนั้นเออ
อืมกดหาเอา
กดตรงนี้ก็ได้ ไม่
โอ้ยมันเป็น dead air อย่ามาหาอันเบ้ากัน
อืม
อ๋อ
อ่ะโอเคอันนี้อ่านอ่านนี้อ่านนี้อันนี้
เออเออเออโอเคโอเค อันอยู่นี้อันอยู่นี้อันอยู่นี้
อ่านนี่อันนี้
เอาเขาเลยรู้ว่ากูเข้ามาเขาเลยรู้ว่า TikTok กูชื่ออะไร รู้ไหมนี่
รู้
บอสแก้วจะได้แต่งงานไหมครับปีนี้ อุ๊ย ไม่ตอบ
ไม่ไม่ไม่แต่ง
ไม่ตอบ
ไม่แต่ง
ปีนี้จะซื้อรถดีไหมคะคุณพนาวัน
อืมเริ่มเลย
อืม ซื้อดีค่ะ แต่ต้องมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ
นี่มันจริง
มุ่งมั่นตั้งใจในการจะซื้อจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าอันเฮ็ดแต่อยากเล่นแต่หัวเด้อ
อืม
คุณพนาวานปีนี้ซื้อรถ
อุ้ยคุณ คุณนีโอ คุณนีโอ เปลี่ยนลูกน้องใหม่จะดีไหมหรอ เปลี่ยนเลยค่ะชีวิตดีมากเอาไพ่ชีวิตพูดไพ่คุณนีโอจริงๆเนี่ยเปลี่ยนเลย ไปไล่มันออกเลยไปไล่มันออกเลยไปไล่มันออกเลยเจ้าไปไล่มันออกเลยมันนี่
ไล่ออกเลยบอก
คุณนีโอไปไล่มันออกเลย
ไล่ออกเลยบอกหรือจังไหน
อืมเราไปไล่ออก
โอ้ยแต่ละอันแต่ละมือแต่ละเดย์ เปลี่ยนผัวใหม่ดีไหมคะ
วีอันบอกกล้าเบิงผัวเรานั่นเรามีปัญหากับผัวเรา
พี่แพรพลอยเอาลองเสียงดิ
พี่แพรพลอย
เรื่องเสียงดิ
พี่แพรพลอยเปลี่ยนผัวใหม่เหรอ เออจะดีอยู่เขาจะเขาจะช่วยเหลือเจ้าเยอะอยู่ เขาจะช่วยเหลือเจ้าได้เยอะ คนนี้หล่อเสียงสองเลยนะอืมกันแน่นอนนะเนาะกันแน่นอนนะเนาะ
เห็นคนหล่อเสียงสอง
ทุกคนซื้ออันกดปักเขาไม่ได้ปักตะกร้าไหม
ไม่ไม่ได้เอ้านี่ไงมีคนมารับมึงเอา
เอาทำไมอ่ะ ทำไมได้ตี
อ๋อพี่พี่หนูขอโทษค่ะพอดีพี่เคเขา